สวยๆเลยนะลูก เราหญิงมีอะไรอยู่ข้างล่างลูก อ้าว เร็ว กิตติวัน ตัวนี้อยู่ข้างล่างอะลูก ตัวอยู่ข้างล่างเราหญิงไปไหนเนี่ย เออ เติมด้วย เออ เอาเร็ว กิตตะวันเร็วๆ เอมมี่เร็วๆค่ะลูก นี่เร็ว สวยๆนะลูก รอเรือใหญ่ๆเกินไปนะลูก อีกสอง อีกตัวนึง อืม แล้วก็อะไร ตรงท้ายชื่อหนูคืออะไร นออะไรลูก นออะไรคะ นอเนนเร็วเลย กิตตะวัน เฮ้ย นอเนนไม่ใช่ลอลิง ผิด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  แก้แก้แก้ ลบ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  ลบให้สะอาดด้วยนะลูก